ต่อไปเราจะเริ่มทำการทดลองกันแล้วนะคะ คนที่จะทำการทดลองใช้ผ้าปิดจมูกเพื่อป้องกันสารพิษจากควันบุหรี่ก่อนค่ะ ใช้กรรไกรตัดบริเวณก้นกรองของบุหรี่ทิ้งไปก่อน เพื่อช่วยย่นระยะเวลาในการทดลองให้เร็วขึ้น นำมวนบุหรี่สอดเข้าไปในรูของฝาขวดที่เจาะไว้ ใช้สำลีขนาดพอเหมาะ ปิดที่ด้านในของฝาขวดให้กระชับไม่หลุดง่าย สำลีนี้จะทำหน้าที่คล้ายปอดของคนที่สูบบุหรี่ บีบขวดเพื่อไล่ลมออกจากขวดก่อน นำฝาขวดที่เตรียมไว้ ปิดที่ขวดให้ล็อก แต่ไม่แน่นจนเกินไป จุดบุหรี่ แล้วขยับบีบขวดเบาๆให้คลายตัวออก จะเห็นว่ามีควันบุหรี่ลอยเข้าไปในขวด เปรียบเหมือนคนสูบบุหรี่ที่สูบเอาควันบุหรี่เข้าไปในปอด ลองทำช้าๆอีกครั้งนะคะ คลายฝาขวดออกเล็กน้อย บีบไล่ลมออกจากขวด ปิดฝาขวดให้ล็อก แล้วขยับบีบเบาๆให้ขวดคลายตัวออก เพื่อดูดเอาควันบุหรี่เข้าไปภายใน นักเรียนจะเห็นว่าในขวดเต็มไปด้วยควันบุหรี่แล้วค่ะ มาดูกันว่าหลังจากสูบบุหรี่หมดไปหนึ่งมวน จะพบความเปลี่ยนแปลงของสำลีที่ใช้ทำหน้าที่แทนปอดของคนสูบบุหรี่อย่างไรบ้าง สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดคือ สีของสำลีเปลี่ยนเป็นสีเหลืองถึงสีน้ำตาลในบางส่วน ซึ่งเกิดจากสารทาหรือน้ำมันดินที่อยู่ในควันบุหรี่นั่นเอง นอกจากการเปลี่ยนแปลงของสีที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนแล้ว กลิ่นของสำลีเหม็นมาก เกิดจากสารพิษจำนวนมากกว่า 7,000 ชนิดมาจับอยู่ที่สำลี ซึ่งกลิ่นนี้ไม่แตกต่างจากกลิ่นปากของคนที่สูบบุหรี่เลยค่ะ แล้วคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่ แต่ได้รับควันบุหรี่จากบรรยากาศจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับปอดของคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่เอง แต่ได้รับควันบุหรี่ที่คนอื่นสูบหรือไม่อย่างไร เราจะทำการทดลองต่อไปค่ะ นำน้ำเปล่าที่เตรียมไว้1แก้ว เทใส่ลงไปในขวด ปิดฝาให้สนิท เขย่าให้ทั่ว เป็นการล้างบรรยากาศที่มีควันบุหรี่จากการทดลองอยู่ แล้วเทกลับลงไปในแก้วเดิม เปรียบเทียบน้ำในแก้ว2แก้ว พบว่าน้ำที่ได้จากการเขย่าในขวดที่มีควันบุหรี่อยู่ เปลี่ยนเป็นสีเหลือง จึงสามารถบอกได้ว่า คนที่อยู่ใกล้กับคนสูบบุหรี่ มีโอกาสได้รับสารพิษจากควันบุหรี่ที่คนอื่นสูบด้วย